อิศวรขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับพระอิศวรเนี่ยได้บอกเรื่องราวว่าการขุดแม่ตายบางพ้อใช่ไหมฮะ
ครับอาจารย์ครับ
แม่ตายบางพ้อคือคลองแม่คล้อคลองแม่คล้อนี่แยกจากคลองสวนหมากไป
ครับ
นะครับ บริเวณบ้านห้างนะ
ครับ
แล้วสร้างถนนพระร่วง ไปถึงเมืองบางพาน เมืองบางพานในนี้คือเมืองเล็กๆเมืองใหญ่เมืองหนึ่งในเมืองพางกระต่าย
ครับ
บางพางกระต่ายที่เขานางทองนะบริเวณนั้นนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วขุดแม่ไตรบางพร้อลำถนนไปถึงเมืองบางพานถนนในนี้คือถนนพระร่วงนะครับวรรคต่อไปเขาว่าไงนะ
วรรคสุดท้ายเนี่ยอันหนึ่งท่อปู่พญาร่วง นำทำน้ำไปถึงบางพานนั้น ก็ ถมหายสิ้น และ เขาย่อม นาวาทางค้า และหาท่อนั้นพบ กระทำท่อเอาน้ำเข้าไปเลี้ยงนาให้เป็นนาเหมืองนาฝายมิให้เป็นทางฟ้า กั้น ทำน้ำครั้งนี้ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์
ครับถ้าประโยคนี้ฟังแล้วเข้าใจไหม <laughs> เข้าใจยากมากนะ
ก็จะยาก
ผมจึงต้องขออนุญาตที่อธิบายฟังว่าในช่วงของคำว่าอันหนึ่งท่อปู่พญาร่วงเนี่ยก็คือท่อทองแดง
ครับ
ท่อทองแดงท่อทองแดงของกำแพงเพชรเดี๋ยวนี้เป็นใยแมงมุมนะ ไปถึง สุโขทัย
ครับ
พิษณุโลกพิจิตรนะฮะหมดเลยแล้วเอาน้ำไปถึงเมืองบางพานคือเมืองบางพานที่พูดสักครู่นี้ที่เขานางทองนะครับ ขณะนั้นเนี่ยท่อปู่พญาร่วงเนี่ยถมไม่หมดละ ถมคือไม่มีละ ในสมัยของพญาศรีธรรมาโศกราชเนี่ย ได้ทำขึ้นมาใหม่ได้ขุด รื้อขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงที่เขาบอกว่าทำนาทางฟ้าเนี่ย เข้าใจปะ ต้องถามเด็กรุ่นนี้ว่าทำนาทางฟ้าเข้าใจไหม ไม่เข้าใจใช่ไหมทำนาทางฟ้าอย่างท่านเอกภพต้องเข้าใจแน่คือ การทำนาโดยใช้ ฤดูกาล
ครับ
รอฝนเรียกทำนาทางฟ้านะครับ และหาท่อนั้นพบท่อคือท่อปู่พญาร่วงพบ แล้วก็ได้ขุดขึ้นมาใหม่ ก็ต้องเข้าใจว่าท่อทองแดงนั้นมีมานานเต็มทีแล้วตั้งแต่สมัยสุโขทัยและมาฟื้นฟูบูรณะอีกครั้งหนึ่งในสมัยของพระยาศรีธรรมาโศกราชที่เมืองกำแพงเพชรหมายความถึงท่อที่ทดน้ำเข้าในคลองท่อทองแดง
ครับ
มิได้หมายความว่าท่อนี้ยาวไปถึงบางพาน
ครับ
เพียงเป็นท่อทดน้ำให้ระดับน้ำมันสม่ำเสมอ
ครับ
เท่านั้นเองเป็นเทคโนโลยีของคนโบราณสมัยนั้นนะครับ มิให้เป็นนาเหมืองนาฝ่ายมิได้เป็นทางฟ้ากันก็หมายความว่า เราไม่ได้รอฝนฟ้าอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เราทำเหมืองคือกั้นน้ำมาใช้ทำฝายกั้นน้ำมาใช้อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเกิดขึ้นในกำแพงเพชรเราเมื่อ500กว่าปีที่ผ่านมา
ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกน้ำเหมืองน้ำฝายของเราไม่ขาดแคลนน้ำ
ครับผม
ยังใช้ได้อยู่
ฮะ ก็ทั้งหมดนี้ก็ถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระเจ้าอยู่หัว ทั้งสองพระองค์ที่ครองอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาก็แสดงว่าขณะนี้เมืองกำแพงเพชรเนี่ยเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในอารักขาขอบขันสีมาของกรุงศรีอยุธยา
ครับ
นะครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ผมอยากจะฝากว่าเวลาท่านมาหลายๆท่านเนี่ยอยากให้ รู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นกำแพงเพชรของเรา
ครับ
การมาดูพระอิศวรเนี่ยเราจะได้ลักษณะคุณค่าทางด้าน งานประติมากรรมรูปแบบ ของศาสนาพราหมณ์และฮินดูที่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนี่คือประการที่หนึ่งนะประการที่สองคือได้ทราบความเป็นมาว่าคนเมื่อ500
ครับ
ปีเนี่ย เวลาจะทำการเกษตรเนี่ยจะบูชา ส่วนที่เป็นบุญคุณของตัวเองก็คือพระแม่โพธิ์ศพแล้วก็องค์พระอิศวรซึ่งเป็นผู้ประทานให้มานะฮะ และประการที่3คือจารึกเนี่ยจะบ่งบอกว่าวิถีชีวิตของกำแพงเพชรมีความ เจริญรุ่งเรืองมาในระดับใดนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับพิธีกรรับเชิญมีอะไรจะซักถามไหมในฐานะที่อีกคนอีกรุ่นหนึ่งนะเรามีคน3รุ่นคือรุ่นผมนี่รุ่นใหญ่นะรุ่นกลางและรุ่นเล็กเนี่ยเราจะถ่ายทอดสิ่งนี้ซึ่งกันและกันนะหนูมีอะไรเพิ่มเติมจะถามไหมลูก
อ่าเนี่ยค่ะศิลาจารึกทั้งสี่วรรค ความหมายคือคล้ายๆกันไหมคะ
ความหมายอย่างที่เราพูดไปแล้วสรุปคือสามลักษณะที่เราได้สรุปได้แต่ที่อยากจะบอกก็คือไอ้ลักษณะจารึกเนี่ยไม่ได้จารึกในสมัยสุโขทัย
ครับ
นะฮะนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าน่าจะนะเพราะว่า น่าจะมาจารึกในสมัยช่วงอยุธยาและจารึกหลังสร้างองค์พระอิศวร
ครับ ครับ
นะ
อาจจะเพิ่มเติม
เพิ่มเติมครับ
เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะครับต้องขอบคุณคุณเอกภพบุญญากาครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่อีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชรนะครับซึ่งพาเราชม พระอิศวรและจารึกฐานพระอิศวรในวันนี้นะครับ รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมต้องขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร บริษัทท็อปส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วบุญเนื่องการแว่นนะครับที่สนับสนุนรายการของเราสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชรทั้งสองท่านครับ ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ